เก็บไม้ยังบ่ทันแล้วอยู่มื้อนี้ เก็บไม้ไผ่ จูดไม้ไผ่หลายเติบแล้ว ได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะจ้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวก็สิเสร็จแล้ว มื้อนี้มันกุ้ม กุ้มฟ้ากุ้มฝนแหน่ ก็เลยจูดไม้แหน่ เพราะมันบ่ลาม มันบ่ลามไหม้ของ ก็เลยให้ลูกชายน้อยมาเก็บซอยมื้อนี้ เขาไปกินข้าวแล้วหว่างหนึ่งหั่น เก็บได้หลายเติบแล้ว เขาไปกินข้าวแล้วจ้า มีฮอดต้นบักตาลเด้ สวนยาย สวนยายมีฮอดต้นบักตาล เนี่ย ยายก็เฮ็ดนำนั่งนำแบบนี้ล่ะ ไปเรื่อยๆ นั่งนำนำ ลูกชายน้อยเขาหมั่นขยันอยู่ เขามาจากทำงานเขาก็มาเฮ็ดซอย ก็ได้เฮ็ดสองคนก็เกือบแล้วแล้วแหละ ได้กายครึ่งแล้ว ยังบ่หลาย นี่แป้นเปิ้นเดินไปอยู่ทางนี้ แป้นไปอยู่ เฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไป เมื่อยก็เซา ลูกชายน้อยก็ถามอยู่ว่า เอ้า แม่คือผอมแท้ เอ้า ผอมแหละเนาะ โรคเบาหวานว่ะ เขายังสนใจแม่อยู่ <laughs> ลูกชายหล้า ชายหล้า ลูกชายหล้า ไปทำงานมา เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน ถ้าวันธรรมดาเพิ่นก็ไปสอนนักเรียนจ้ะ เพิ่นเป็นคุณครู ลูกชายหล้า เนี่ย มื้อนี้ได้งานอยู่ มื้อนี้ได้จุ <laughs> ขนไม้จุ ไม้ไผ่จูดนำกันกับแม่ ซอยแม่ทำงาน โอ้ย ฮ้อน ขนาดกุ้มเนี่ยนี่ยังฮ้อนจนว่า ถ้าบ่กุ้มนี่สิส่ำใดพี่น้อง คันบ่กุ้ม ไฟเริ่มซาลงละ จักหน่อยก็สิได้ไปยกพื้นไม้ไผ่ใส่ให้มันไหม้ให้หมด ซาลงแล้ว ไหม้ซาลงแล้ว แล้วก็งัวก็นอน นอนแหน่กินหญ้าแหน่ เหมือนเขางัวมาส่งเลยเด้ เอางัวมาล่ามทางนี้ก็เลยได้มาจูดไม้ไผ่ จูดไม้ไผ่ จูดไม้ไผ่ เอ้ย เบิ่ง พาไปเบิ่งทางพุ้นก่อน ไผ่ โอ้ แสบหูแสบตา แบบว่า อันนี้ มันฮ้อน เหงื่อไหลไคลย้อยจังว่านี่แหละ งานก็สิได้ ทางหลังก็เป็นยุ้งสางค่ะ แต่บ่ได้ใส่ข้าวดอกค่ะ บ่ได้เฮ็ดนา บ่ได้ใส่ข้าวดอก เอาเฟืองให้ไว้งัว ข้าวก็ไปใส่บ้านลูกชายใหญ่พุ้น จำนำก็จำนำอยู่เล้าพุ้นแหละ ไปจำนำเล้ายายดอก ยายบ่ได้ใส่ข้าวปีหน้าละ สิได้ใส่ข้าวละปีหน้านี่ ฝนดีบ่น้อปีหน้า นี่ บ่อนแป้นๆ นี่แหละ นี่ บ่อนแป้นๆ นี่แหละที่เอาปลายไม้ไผ่ออกมันค่ะ มันมีแต่ใบไม้ไผ่เด้อค่ะ นี่ มันมีแต่ใบไม้ไผ่ เพราะว่าเพิ่งเอาออกจูดนี่แหละนี่ เอาออกจูดเลย ก็เลยว่าจูดไม้ไผ่ ยอดมันก็มีอยู่เด้อจ้ะ ยอดมีอยู่ เมื่อวานก็ลูกไผ่มาเก็บไปอยู่ได้หกเจ็ดยอดว่าซั่น เริ่มออกแล้ว ฝนตกไม้ไผ่ก็ออกกิมชุงเด้ แต่ว่าเพิ่นปลูกกลางสวนเลยจ้ะ เพิ่นปลูกกลางสวนเลย ก็เลยว่า โอ้ ใส่ซอยบ่ได้ สิปลูกหญ้าก็สิเยอะน้อยๆ มันก็มีแต่ใบไม้ไผ่เพิ่น ก็เลยบ่ได้ หลายเติบแล้วมื้อนี้ มีเก็บไม้ได้หลายเติบแล้ว ไม้ไผ่สองสามกออยู่นี่ ไม้สองสามกออยู่นี่ เดี๋ยวสิถอนไฟก่อนค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า